ยังคงยืนตรงนี้ ขาไม่มีเรี่ยวแรงเคลื่อนไหว ภาพที่เธอเดินจากกันไปยังคงมองเห็น ขอโทษเธอบอกฉัน ว่ายอมรับสิ่งที่เป็นพูดง่ายแต่มันยากเย็นเกินจะทนไหว ก้าวขาไม่ออก ควบคุมไม่ได้จริงๆคนที่โดนทิ้งวันนี้ตอนนี้มันตายทั้งเป็น สิ่งเดียวที่ยังเคลื่อนไหวตอนนี้ได้คือน้ำตา ไหลล่วงหล่นมาช้าๆมาอาบหัวใจ ละลายความแข็งแรง อยากเอื้อมมือฉุดดึงเธอไว้ แต่ฉันไม่มีเรี่ยวแรงทำได้ก็เพียงยิ้มเพื่อแสดงว่าไม่เป็นไร ทั้งน้ำตา
หากคุณสงสัยว่าทำไมเจ้าของช่องแซด 1 ส่วนลด 55% 2 ดาวมันลดแบบหวบหาบหวบหาบ
แล้วก็ตามคอนเซปต์ของช่องเรานะครับคือมันจะไม่มีเงินเหลือในบัญชีเราเลยแม้แต่บาทเดียวเราจะใช้หมดทุกบาททุกสตางค์ดังนั้นเหลือตังค์6 บาท <laughs> 6 บาทนี่ ขอ skin ลอเลี้ยวได้ไหมไม่ลอเลี้ยวก็ลิเลียสองอย่างเนี่ย6 บาทเลยนะ <laughs> เจียมใจร้ายว่ะ
เจมใจร้ายว่ามาม่าซองหนึ่งเลยนะน่ะ
แล้วก็ skin ที่ผมยังไม่มีก็คือวิปกับมันชื่อลูอี้ป่ะไอตัว warp เนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะ ไม่รู้ว่าไม่เคยเล่นเหมือนกันตัวเนี้ยไม่เคยจับมาก่อนเลยด้วยซ้ำ <laughs> จับล่าสุดตั้งแต่ปีไหนก็ไม่รู้เหลืออีกครั้งหนึ่งก็เป็นวิป ใช่ไหมวิปใช่มันคือวิปกับตีมี่ตีมี่ไม่เอาเอาวิปดีกว่ามา โอ้ยกบเหลาดินสอน่ารักเชียวลูกเอ้ย
โอเคทะเลถลายมามากพอแล้วเราไปดูแบทแมนกันดีกว่า
กูชื่อเคนในสายยำและนี่ก็คือโคตรอภิมหากาพย์เคนที่เธอไม่หน
ก็คนที่เธอไม่เห็นเพราะว่าหายตัวอยู่
และสำหรับใครต้องการจะเติมเกมก็นี่เลยเพจพ่อมดเลเวเพสะดวกรวดเร็วปลอดภัยไม่ใช้แค่เป็น ID เท่านั้นจิ้มได้เลยที่ลิงก์ข้างล่างกูก็เติมแบบ 100% และ skin แบทแมนตัวนี้ลด 55% ก็300 นิดๆเอง
ชอบนะชอบเอฟเฟกต์ทุกอย่างเลยแต่ไม่ชอบหน้ามันนะมันไม่รู้มันเป็นแข็งๆเหมือนดินน้ำมันแปลกๆ
และตั้งแต่หลังโดน nerf มาดีกว่าจะหายตัวนี่นานนานกว่าหลอดจะเต็มกว่าจะหายตัวได้มาสักทีเอ้ยได้เวลารับที่การหนองก็ทำและด้วยการตายซะอีเตี้ยอ้าวหายไปไหนวะ
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
จัดการไอ้เตี้ยได้แล้วได้เวลาไปจัดการคนอื่นต่อ
คำก็เตี้ยสองคำก็เตี้ยที่ก๊อตแทบไม่มีโรงเรียนสอนห้ามบูบี้หรือไงวะ
ลัติการ is coming where are you บอกเอาสวยดีงี้สะบัดเชื่อ
เฮ้ยก็ไม่โทษทีพอดีลาวิวปืนลั่น
ลั่นจะเข้าหัวกูเลย
หุบปากไปดับเบิลดอ
กูเอ็กในสารยำ
ไม่รู้ว่าตาแก่หนวดขาวกูเรียกดับเบิลดอไม่ก็แกนดาบหมดเลยใช่ไหมดับเบิลดอนี่ไง โอเคโทษทีดวง
มึงฟังรู้เรื่องได้ไงวะน่ะ
ลัตติการ is coming ฉันจะจัดการไว้ไลในบ้านหนองก็อตแทมให้หมดเลยดังนั้นใจอ้าวใครดันไปไหนวะน่ะสะบัดช่อ
ยิงเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวก่อนคือเซเลก้าไปเป็นวายร้ายตอนไหนวะเนี่ย
พวกผู้หญิงที่ชอบหักอกแบทแมนแบทแมนเรียกว่าวายร้ายหมดแหละยกเว้นมึงอีเจี๊
ฟิกเกอร์ เยี่ย
โอ้ยคำก็บูบี้สองคำก็บูบี้
ย โทษทีลิศหลังจากนี้จะไม่บูบี้แล้ว
โอ้ยขอบคุณค่ะ
กูจะฆ่ามึงอย่างเดียวเลยอลิส
งั้นบูบี้กูต่อเถอะ
ตัวฉันน่ะนะโดนแคทวูแมนผู้สาวบ้านหนองก็อตแทมซิตี้หักอกดังนั้นพวกเธอทุกคนคือวายร้าย
อะไร เดี๋ยว ผิดเหรอคะที่เกิดมาสวยอ่ะ
มันหน้ามันโหนกยังไม่ได้ชมมึงสวยเลยกูแค่จะฆ่ามึงเฉยๆเพื่อน
เอาสักงั้นเอาเวอร์ชันนี้ปากแซ่บจังเลยวะ
ฉันคือราชาแห่งรัตติการฉันจะจัดการวายร้ายที่มาทำลายหัวใจของชายหนุ่ม
เดินอ้อมเลยค่ะ กูยังไม่ทำร้ายหัวใจใครเลย
อลิสขอโทษอลิสแค่สวยไปหน่อยแต่อลิสไม่เคยทำร้ายหัวใจของชายหนุ่ม
เข้ามากันได้หมดเลยทั้งอลิสทั้งดวงแล้วก็แกนดาบ
เยี่ยเทนมาช่วยแล้วเอาหายไปไหนวะเพื่อน
มาก็ดีแล้วเพื่อนฝากส่งล่างกูไปทำพิธีที่หนองก็อตแทมซิตี้ที
เยี่ย คิดถึงลาวิวกันไม่เอ่ยมาช้าแต่ก็มาแหละ
วายร้ายไม่ได้มีแค่หญิงสาวไอ้เจ้าด้วงต้นมะพร้าวบ้านกูนี่มึงล่อซะเรียบเลยนะดังนั้นใจเสียเธออยาก
พี่แบดอลิสขอทางหน่อย
อ้าวนั่นอลิสเดี๋ยวโทษทีมองไม่เห็น ไม่รีบเอาเถอะมังกรเดี๋ยวจะมีกอขอของงอเข้ามาขัดขวางจังหวะการเอามังกรนั้นพูดยังไม่ทันขาดครับเดี๋ยวโมทอสมันมาสิแล้วเดี๋ยวนะโมทอสถ้าจำไม่ผิดมันก็วายร้ายหรือเปล่าวะ
ดีจ้า
โอ้ยงั้นแป๊บนึงขอคิดก่อน
ลงไว้แล้วเลย
มัน น่าคุ้นๆจังเลยว่าโมทอสเนี่ย
นี่ไง
เอ๊ะมันเป็นวายร้ายเปล่าวะ คิดแป๊บนึงเดี๋ยวขอเวลาไปคิดแป๊บเทนฝากโอ้จำได้แล้วโอ้ ว่าอยู่ในเกมไมค์ครับสเกลจันบ่นี่โอ้ยแปลกคราวนี้ไม่เห็นถือธนูไว้
เดี๋ยวเพื่อนใจเย็นกูไม่ใช่ skeleton ในเกมไมค์ครับกูคือโมทอสเด ROV เพื่อน
โดนผู้สาวบ้านหนองก็อตแทมซิตี้หักอกไม่โพต้นกล้วยหลังป่านี่กูเตะยับเลยเขาเรียกว่าระบายอารมณ์ดังนั้นแกไม่รอดแน่ซิลิก้าบ๊ายบาย
กูไม่ทำอะไรให้แค่โกรธแค้นวะเนี่ย
นี่คือการแก้แค้นให้ต้นกล้วยหลังบ้าน
เดี๋ยวแล้วเซเลก้าไปเกี่ยวอะไรวะ
จริงๆก็ไม่เกี่ยวหรอกพอดีว่าแบทแมนโดนผู้สาวบ้านหนองก็อตแทมซิตี้หักอกนะก็เลยไปเตะต้นกล้วยหลังบ้านระบายอารมณ์โดนเอาเฟดด่าไป7 วัน7
โอ
คืนเลยนะใช่ไหมอลิส
้ย อลิสไม่รู
จ้บเรื่องต้นกล้วยไปแล้วได้เวลาแก้แค้นในต้นมะพร้าวหลังบ้านใจสะดวง ไม่รู้นะต้นมะพร้าวหลังบ้านกู5-6 ต้นนี่โดนแท้ยับดังนั้นฝีมือมึงนี่แหละดวง
นี่แบทมึงลองคิดดูดีๆนะแบทแมนเนี่ยโดนผู้สาวหักอกแล้วไปเตะต้นกล้วยหลังบ้านระบายลมใช่ไหม วันนั้นซูเปอร์แมนโดนหักอกด้วยคิดดูว่ามันจะเตะอะไรอ่ะ
โอ้กูว่าแล้วต้นมะพร้าวคุณสภาพดูไม่ได้เลยที่แรกว่าโดนแท้จริงๆแข้งมึงเองเหรอไอ้ซุป
กูกะไว้แล้วว่าซูเปอร์แมนเป็นสายตำรวจ
กล่าวไว้แล้วไอ้เจ้าพวกคริสโตนเนี่ยนี่ใช้การไม่ได้ไว้ใจไม่ได้จริงๆเดี๋ยวว่างๆเจอคริสโตนไหนสีเขียวอีนี่ยัดเข้านางร้องยังหมาออกเลยนี่ใช่ไหมล่ะเสร็จเอาตายหาไปซะแล้วแล้วมัน
ยิงโอ้โห เฮ้อ เฮ้อ
อย่าเข้ามานะ
เหลือใครให้แบทแมนล้วงบ้างวะเนี่ยโอ้ยชีวิตอ้าวว่าไงหนูอลิสจ้ะ
อย่าเข้ามาเฮ้ย
ขอสะบัดเชื่อหน่อยไปตายเอาดาบหน้านะลูก
ไม่ตาย
ย่า
เรียบร้อยแตกห้าแบบนี้หมอไม่รับเย็บแอนตาซินไม่จ่ายตั้งหากทำยังไงดีถึงจะเท่ที่สุด บ้านหนองก็อตแทมเขามีประเพณีจบเกมกูแอคเข้าป้อมมั่งสุดท้ายก็สามารถชนะได้แบบสวยงามเดี๋ยวขอโทรไปเคลียร์กับซูเปอร์แมนหน่อยดิไอ้ขาเค้นเนี่ย
สรุป skin นี้นะครับ เอฟเฟกต์สวย แต่หน้าการ์ตูนการ์ตูน แล้วก็ไม่มีท่า warp จบข่าว
เริ่มต้นเกมใหม่มาแบทโดนตบไป3ตัวแล้วมันมีแบทตัวหนึ่งไอ้นั่นก็มาจากหนองก็อตแทมซิตี้เหมือนกันดังนั้น นั่นไงพูดยังไม่ทันขาดคำมาอีกแล้วในสายยามเอ้ย
อ้าว เดี๋ยวนะมันมีแบทแมน2 คนได้ไงวะเนี่ย
โอ้ยปึกหลายใจซะรู้จักไหม Control C แล้วก็ Control V อ่ะ you know bro
เดี๋ยวว่ามันไม่ใช่นะเพื่อน
บอกเลยว่าแค้นนี้มันต้องลามึงใช่หลายรอบแล้วนะแบทมึงงั้นรับไปลัติกันอยู่ในเจ็ดสเตทสเมีย
มาก็แค่ตัวเดี๋ยวกูก็ปวดหัวใจแย่อยู่แล้วมี2 ตัวเลย
มันมีอีกตัวนึงวายไลเจ๊อยู่หน้าเลือดวันนั้นมาขอเข้าห้องน้ำที่หนองก็อตแทมซิตี้มั่งรอที่ประตูห้องน้ำบ้านกูไปหมดทุกบานเลยแล้วกูจะนั่งขี้ยังไงคราวเนี้ย
แล้วความถามคือมันจะงัดประตูห้องขี้ไปทำสากเลยวะน่ะ
แม้มาทำที่ประมาณว่าคุณบูธเวนขาขอยืมเข้าห้องน้ำหน่อยได้ไหมคะกูเผลอแค่นั้นแหละงัดประตูห้องขี้กูเลยนะมึง
เดี๋ยว ขอโทษทีแล้วใครมันจะอดใจไหวของดีๆทั้งนั้นเลย
โอ้โหอย่าบอกนะว่าประตูห้องน้ำนี่ฝังเพชรฝังทองเหรอ
ฝังเพชรฝังทองกับผีสิกูไปงัดมาจากฝาบ้านยายสีมาทำประตูห้องขี้นี่
โอ้โหยายสีแกนอนหนาวหมดแล้วมั้ง
เอาประตูห้องขี้ไปกูว่าหนักแล้วไอ้ทิชชู่กับสายฉีดก้นมึงเอาไปทำไมย่อย
เดี๋ยว ขอโทษทีพอดีว่าต้องเอาไปขายต่อทำกำไรอ่ะ
โอ้โหจิตใจทำด้วยอะไรวะนะแล้วคนเข้าห้องน้ำต่อไม่มีทั้งทิชชู่ไม่มีทั้งที่ฉีดโอ้โหไม่อยากคิดสภาพใครจะเป็นคนซวยคนนั้นวะ
กูเองแหละเข้าไปวันนั้นจนถึงวันนี้ตูยังไม่ได้ล้างเลยเนี่ย
โอ้โห หมดกันอัศวินรัตติการกู
แล้วก็ตามธรรมเนียมบ้านหนองก็แจมพุ่งเข้าไปแอคในป้อมสุดท้ายก็สามารถชนะได้แบบสวยงามจัดการตัวการของวายร้ายได้แต่กูไม่ได้ประตูห้องขี้พร้อมทิชชู่แล้วก็สายฉีดคืน
เฮ้ยเดี๋ยวนะก็แค่ประตูห้องน้ำแบทแมนรวยเป็นไม่รู้กี่ล้านกี่ล้านแต่ทำไมไม่ซื้อใหม่วะ
โดนแคทวูแมนหลอกอะสิหมดตัวเลยบอกพี่แบทคะขอตังไปซื้อ ruler 60 ล้านขอตังไปซื้อ pencil อีก48 ล้านหมดเลยเยอะแยะจำไปหมดโดนหลอกไม่งั้นป่ากล้วยหลังบ้านกูจะพังอะทุกวันนี้เอาเฟซยังด่ากูอยู่เลย
โอเคกูเข้าใจเอาเฟดแล้ว
และนี่ก็คือการแถมท้ายคลิปนะครับก็คือวันนี้เป็นวันที่ 7 นะครับผมมันจะเป็นวันสุดท้ายในการทำภารกิจเพื่อเอากรอบวิบวับของ Warrior Pass ซีซั่นนี้แล้วนะครับผมแต่ผมยังเลเวลไม่ถึง 60 ดังนั้นผมยังรับไม่ได้ทำไงฮะสุดท้ายต้องเติมยัดครับผม <laughs> ของผมต้องใช้ประมาณ 435 คูปองถึงจะเวล 60 แล้วเรามาดูกรอบด้วยกันครับผมว่ากรอบมันจะสวยงามอลังการขนาดไหน <laughs> เสียค่าเติมไปล่วงหน้าก็500แล้วก็มาเติมยัดเลเวลอีก400โอ้โห
แค่เนี้ย
เขาเรียกว่าวิบวับแบบมินิมอล
และคลิปนี้ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมหากมีกิริยาหรือวาจาใดที่ล่วงเกินไปเนี่ยก็ขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมแต่ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้อนงูด้วยนะครับผมจะ 200,000 Subscribe แล้วนะครับใกล้แล้ว <laughs> ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยมากๆนะครับดูแลสุขภาพด้วยนะครับผมโดยเฉพาะคนที่ภูมิคุ้มกันต่ำแบบผมเนี่ยจำเป็นต้องดูแลสุขภาพมากๆเลยรักทุกคนนะครับผมดูแลสุขภาพพยายามอย่าให้ตัวเองเครียดมากนะครับผมว่างๆก็แหงนมองท้องฟ้าดูนะครับมันสวยมาก
ฟ้าครึ้มเชียวฝนจะตกนะเนี่ย
อีสารยำเอ้ยก็คือเขาจะสร้างแรงบันดาลใจให้คนดูแบบแหงนมองท้องฟ้ามันสวยมันสีคราม
สีครามกับผีนี่สีเทาทั้งดุนเลยเนี่ยฝนจะตก
<laughs> เอาเป็นว่าก็อย่าเครียดให้มันมากนะครับผมถ้าอยากหาอะไรดูฮาๆเกาๆเนี่ยก็มาที่ช่องผมได้นะครับผมพร้อมรับทุกคนเสมอเลยครับรักมากมายนะครับส่วนตัวนั้นขอไปพักก่อนนะจ๊ะจุ๊บ